ต่อนะฮะ
อีกคู่หนึ่ง
เจมส์กับพายยังไง เขาบอกว่ารักหวานฉ่ำหาเวลาเติมรักให้กันตลอดสำหรับคุณเจมส์มานั่นเอง
หวานเกินอ่ะ อืม
แล้วก็คุณพายรินรดาเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ขยับสถานะมาเป็นคนรู้ใจเนี่ยหืมเรียกว่ามดขึ้นไอจงไอจีกันนะครับ
อืม แล้วก็หมดขึ้นงานอีเวนต์นี้ด้วยเพราะว่า เจมมาหยอดคำหวานเยอะมากคุณอู๋
เพราะว่าคุณไปมาใช่ไหม
ไม่ได้ไปมาจ้า
โถยพูดเหมือนรู้
<laughs> ถ้าฉันรู้มาฉันทำการบ้านมาดีไงเธอ
โถ อ่ะอ๋อโอเค
เออจะบอกว่าเจมอะปกติเขาก็จะเป็นคนนิ่งหวานๆด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยหยอดคำหวานเกินคือบอกว่าคนเนี้ยบอกว่าวันเนี้ยมากับแฟนผมอะเออคิดดูดิเขาพูดอย่างนี้แล้ว
หรอ สรุปเขาใช้คำว่าแฟนกันแล้ว
อืมโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็รู้อยู่แล้วไหมว่าสถานะคืออะไรใช่
เดี๋ยวนี้เขาไม่กักนะ อืม
บางคนก็อาจจะไม่กล้าเรียกแต่ให้คนอื่นนะเรียกแทนนะว่าคนนี้คือแฟนหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าความสัมพันธ์
ว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้น
ฮะ
ของคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆยิ่ง
ต้องถามเขาเวลาผมอธิบายไปสมมติแบบ
ยิ่งแบบว่า อยู่ช่องเดียวกันค่ายเดียวกันแบบว่าคนดูแลใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบว่าอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแน่นแฟ้นแล้วเขาก็มีการแบบว่าไปทำกิจกรรมส่งเสริมความรักด้วยกัน
อืม ครับ
คือการ
คือการ
คือการไม่ใช่ดูหนังไม่ใช่ดูหนังเหมือนโยเกิร์ตแต่เป็นการออกกำลังกาย
ทำอะไรครับ
active ตัวเอง
อ๋อไอ้พูดพูดถึงเรื่องกิจกรรมส่งเสริมความรักเนี่ยนะคำนี้มันตีความไปได้ไกล
<laughs>
อย่างของพี่ออฟถ้าสมมุติว่าเวลามีแฟนกิจกรรมส่งเสริมความรักของพี่ออฟคืออะไรครับ
เอา ของวี่อะเหรอก็คือคือคือไปเต้นไปเต้น
ใช่ อ๋อ เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะ
กิจ เต้นเออ
เราจะต้องแบบฮัชชะฮัชชะฮัชชะหมอลำอีกแล้วโถ่ย
จะพูดอยู่เออจะอาชาอาชาอาชา เออ ก็เราก็ไม่เข้าคนด้วยนะแต่อันเนี้ยของเขาดูดู grand ขึ้นมาหน่อยดูดูแบบว่าไปตีกอล์ฟน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ก็เออเขาก็พูดถึงความรักครั้งนี้ว่า
อ่าของเขา ตีกอล์ฟ ครับ
เชื่อว่าคู่เนี้ยเขาน่าจะคาดหวังความรักกันมากนะ
อืมเขาคบกันนานไหม
ก็เพิ่งประกาศตัวเมื่อปีที่แล้วใช่
เพิ่ง เพิ่งเปิดไปเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณนั้นป่ะเออเออ
ใช่แต่ว่าเขาไปทำบุญที่ฮ่องกงกันไงเธอกับคู่ณเดชน์ญาญ่าด้วยแล้วก็มีเขาไปไง
วัดวัดอะไรนะวัดกังหันนะวัด
เนี่ย แสกง
วัดแชกงมิวอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมใช่ไหมเป็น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 วัดดังที่ฮ่องกง
ใช่ปะเออฉันก็ฉันพูดผิดขอไปนั่นแหละเขาอาจจะไปขอความรักหรือเปล่า
จริงๆครับ
อ่า
ไม่ส่วนใหญ่ดาราไปขอเรื่องงานแล้วขอให้ความรักดีด้วยไง
จะใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแนะนำดี
ครับ
เออเราไปดูความหวานของเขาไหมว่าคู่เนี้ยเขาจะหวานแล้วก็เติมความหวานขนาดไหนแล้วก็
กว่าอธิบาย อธิบายว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
นักข่าวที่อยู่ในการสัมภาษณ์จะกรี๊ดกันขนาดไหนไปดูกันนะ
เราอธิบาย ได้ผู้ใหญ่ท่านไหนเราก็
แฟนผมเนี่ย ยังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ก็ก็ก็มันก็เป็น
มันยังไงคะ ความจริง
ความจริงครับผมก็พาพาพาแฟนมาตีครับผมที่ว่าเราก็เล่นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบ
อืม
มีถามบ้างเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรตียังไง
อยากแบบว่าอยากเข้าใจสิ่งที่เขาชอบใช
อยาก เข้าไปสัมผัส
ใช่ครับพอเป็นน้องเนี่ยหลายๆคนมองว่าแบบเอ้ยหรือคนที่เป็นแฟนเนี่ยจะมองว่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วไม่ครับคือผมว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
่ บางทีเวลาคือเวลาตีอะค่ะ มันต้องใจเย็นๆแต่บางทีหนูก็จะแอบใจร้อนนิดนึง
เออ
แล้วเขาก็จะแบบแก้อยู่นั่นแหละบางทีก็แบบบางทีก็มีความอยากหยุมนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ
เออ
เป็นอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเชื่อฟังเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราชอบ เราเองก็อยากจะเออเข้าใจในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกัน
เออ
ครับ
เมนอ้อนมีไหมคะพี่เจมส์
มีครับมี
เราอ้อนเขา
ก็ทั้งคู่นะครับทั้งคู่
เออ
เออแบบเนี้ย ใช่สุดอ๋อไม่ต้องไปถ่ายแล้วอ๋อโอเคโชคดีนะครับคิดถึงอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่ก็ก็ยอมรับมาตลอดครับว่าจริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆเราก็รักให้สุด ให้ให้ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ให้ได้มากที่สุดครับ